เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ
สวยดีครับ
ในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาสัมผัสกับพื้นที่ได้ แปดหมื่น ในซีซั่นเก้าทุกคนก็จะพามาดูกันว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างแล้วก็น่าเล่นไหมนะ
รอดได้ไหม
โอเคเดี๋ยวไปเปิดเซฟ แปดแสน ก่อนเลยอันดับแรกอุ้ย มีคนดักนี่ว่าเดี๋ยววะเฮ้ยเจอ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 ข้างๆนี่เลยเธอ โอ้โหปาดไม่ตาย เอ้าไม่ตายจริงอุ้ยโอ้โห เอ็ม เค ทู ชิบหายแล้วพอแตกปะเนี่ย มาก่อนเลย อุ้ยเอาไปเล่นเหรอ เอาสวยอันหนึ่งทุกคน
ตรงไหนอะ
มันจะมีอีกตัวป่ะเมื่อกี้ เอ้า โอ้โห เรียบร้อย แฟนผมตาย สวยแล้วทุกคน ตอนที่ผมวิ่งเข้าไปผมเห็นแวบๆอยู่นะว่าเป็นเลเซอร์ทุกคน ไม่ใช่เลเซอร์ เป็นไฟฉายทุกคน ไฟฉาย ยู วี ของสายข่าวนะ ตอนนี้มันอยู่ไหนผมก็ไม่รู้ทุกคน ตอนนี้ผมเละมากเลย
กำลังไปกำลังไป
โดน เอ็ม เค ทู เน้นๆ เนี่ยสวยไปก่อนเลยแล้วกัน เอาไปอีกลูก อุ้ย โอ้โห โดนตัวเอง ชิบหายทุกคน
ตรงไหน
นี่ก็โดนเออหือเกือบตาย
ตรงไหนอะ
เกือบตายเพราะระเบิดตัวเอง ดีจริงๆ โอเค ตอนนี้เราอยู่คนเดียวนะ เพื่อนฟาร์มอยู่ข้างใน
ใครกดให้ฟรีอะ
เป็นตาบีดกับตาเกม โอเค น่าจะอยู่เสานี้นะทุกคนถ้าจำไม่ผิดผมเห็นล่าสุด
ใครกด ใคร อ๋อ จีดไปไหนแล้ว
หายว่ะทุกคน ไปไหนวะ ทำไมไม่เล่นต่อ ไม่เจอครับ โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย นี่ไงขึ้นข้างบน เดี๋ยวผมรีตัวก่อนนะทุกคน โอเคมา รีตัวเสร็จละ ขอวิ่งเช็คเลยแล้วกัน โอ้โห เสร็จแฟนผมกำลังโดนสับทุกคน อีกตัวหนึ่งมันไปไหนวะ ถอยไปเหรอ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าอีกตัวไปไหนนะ แต่ที่แน่ๆเลยคือ มันมีอีกตัวหนึ่งแน่ทุกคน โอเค หรือมันตาระเบิดวะ ไม่มีศพ อุ้ย มีเสียงหลุดข้างบนทุกคนเข้ามา เหมือนจะเป็นบอสนะ แต่ตอนนี้น่าจะยิงคนอยู่ โอเค ขอเช็คเซตหน่อยละกันตอนนี้มันเซตอะไร
ดันตายพี่วิทย์
โอ้ เอ็ม พี เอ็กซ์ จบละ ไม่น่าจะมีอะไรเลยคนแถวนี้
เดี๋ยวขึ้นไปส่องให้
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คบนข้อม้าเลยละกันนะทุกคน ข้างล่างผมว่าไม่น่าจะมีละ น่าจะถอยไปละ เปิดไฟฉายยัดเลยนะครับ
บ้านพยาบาล
อุ้ย โห มีแต่บอท มีแต่บอทบอสลูกน้องบอส ทุกคน บอสตายเหรอวะน่ะ โอเค บอสน่าจะตาย คนอยู่ไหนวะทุกคน ไม่เจอตัวเลยครับ เดี๋ยวเราวิ่งไป เช็คข้างหลังข้อม้าเลยแล้วกันนะ อุ้ย บอทปาระเบิดทุกคน บอทพี่บอทบอทปาระเบิด โอเคเราไปเช็คข้างหลังแล้วกัน โอ้โหบอทลืมๆเลยทุกคน มันไม่ยิงบอทเลยนี่หว่าพวกนี้ แต่ไม่เจอตัวเลยอะทุกคนคนเป็นไหนวะ โอ้โหมันก็ไม่โดน เรดดอท ช่างอนาถา โอเค
อืม
ยังไม่หมดอีก
เหลือจะเชื่อ
ซ้ำก็ไม่ได้ทุกคน โอเคผมว่าน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยแล้วกันแต่ก่อนอื่นขอรีกระสุนก่อน จัดไปครับหกสิบนัด มาโหบอสตายละ
อย่าตีกันนะอย่าตีกัน
อุ้ย มีศพเฉยเลย เอ้าโดนบอสยิงตาย สวยดีครับ เอ เค สิบสอง มาก่อน ศพฟรีทุกคนศพฟรี ใครไว้ใครได้ใครไว้ใครได้นี่
อย่าตีกันนะอย่าตีกัน
กระเป๋าจู่โจม เฮ้ย โอ้โหนี่ว่าของแดงกีตาร์ของใหม่ทุกคน โอเคเอ้าตะบีดเอาไปเลย ผมไม่ทันไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวผมไปเช็คเซฟข้างบนก่อนมันเปิดไปหรือยังโอ้โหเปิดไปละขออนุญาตเก็บของแฟนก่อนละกันทุกคนโอ้โห และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซตหรือเติมเกมเนี่ยผมขอแนะนำร้าน wizard gaming บริการเติมเกมราคาถูกที่มาพร้อมกันเลยราคาที่ถูกที่สุดในไทยทุกคนเซตสี่ช่องเนี่ยราคาเพียงเจ็ดสิบห้าบาทและเซตหกช่องเนี่ยราคาเพียงสองร้อยเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครสนใจเนี่ยคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หุย โอ้โหแอนิเมชันการออกทุกคน เชด หนูท่อนี่ว่าหนูท่อออกท่อทุกคน ออกเท่าไหร่แสนหกโอ้โหหุย เชดมีแอนิเมชันท่าบอสด้วยทุกคนฝันร้ายของบอสเอาจ้าด โอ้โหและเกมนี้มาแบบโหมดกลางคืนทุกคน มีกลางวันกลางคืนด้วยอุ้ยเอาจังว่าซีซั่นเก้า มาอย่างดุทุกคน
ก็ก็ตอนนี้
โอเค แล้วทำไมปืน
ซีซั่นนี้ไม่เกิดอะไรเลย
มันมันมันมืดไงน้อง
มันเป็นมืดๆวะทุกคนเป็นสีดำอ๋อมันมืดโอ้โห มันมืดมันก็เลย
มันเกิดมัน
ค้ำ
ใช่
เกิด
ไปตาม
มอง
แน่นอน
เหรอ
โอ้ยพีวิทย์พีวิทย์
เอาจัดว่าเกมแต่ถือออกมามันก็ไม่มืดนะ
ตัวยิงตัวยิง
โอเคเมื่อกี้มีแสงกระสุน
อยากตายไป
เกือบตายไปกันผมกัน
ทุกคน ผมจะยิง ทีมเรา ไปไหนแล้ววะ
น่าจะมันยิงที่รถรถนั่น
ที่ศูนย์สามมั้งเมื่อกี้ แสงกระสุนยิงไปแบบเป็นเสียงแบบ lightsaber เลยอะจิ้ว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  ขอเช็คเพิ่มเติมก่อนละกันทุกคน ถ้ามีก็จะได้เล่นเลยนะ
มองไม่เห็นด้วย
หายิงคนมันๆดีกว่าแล้ว ซีซั่นเก้าทั้งที ขอยิงหน่อยละกัน
โอ้โหเกลือ
ดีนะปืนทีศูนย์สามถ้าปืนอื่น
ไม่เจอครับเดี๋ยวผมไปข้างหน้าเลยดีกว่านะถ้าไม่มี โอเค มาจนถึงบ้านกลางทุ่งทุกคนไม่เจอเลย เดี๋ยวเราไปเข้าไฮกันเลยดีกว่าทุกคนตรงนี้น่าจะหนูนะ โอเคโอ้โห โมเตลเปลี่ยนใหม่ทุกคน หนูเฟียอุ้ย เปลี่ยนใหม่ไม่พอมีคนด้วย ข้างบนน่าจะห้องแปดแสน แต่มันก็น่าจะเพิ่งมานะน่าจะมาจากข้างหลังฝั่งหลังเพราะมันก็ปาเช็คเหมือนกันอุ้ยข้างบนห้องกระเป๋า ห้องกระเป๋าแดงเมื่อกี้ตัวหนึ่งนี่ไง เปิดไฟฉายก่อนเลย โอเค ตาหนึ่งตาหนึ่ง
แฟด สวย
สวยจัดมาดิ
สวยน้อง
เฮ้ยเอ้า
ตรงไหน
ตายสองอ่า มาด
หมดีแล้วมั้ง
สวยจัดครับทุกคน เปิดอย่างดีเหลืออีกสองตัวครับทีมนี้ ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่า โอเค ปาสตันเพิ่มไม่เจอ
ด้านล่างมีบอสเหรอน้อง
ไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวเราไป ดูศพก่อนทุกคน
เอเซนเปิดยัง
เก็บไปเปิดตรงนู้นไปแล้ว
ว่ามันจะมีอะไร ห้องนี้มีเปล่า
เบลเปิดนะเบลเบลเปิดก่อนจังหวะ
ไม่มี โอเคพี่ อ่ะ เปิดก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
มันยังไม่เปิดเหรอ
ขอเช็คเรทหน่อยละกันทุกคน อุ้ย เอ้า ของใหม่ ของแดงวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยเช็คข้างในทุกคน
ไอ้เหี้ย
ของใหม่เป็นของแดงหรือเปล่า โอ้โห ของม่วง แต่ราคาหนึ่งหมื่นอยู่นะทุกคน น่าจะได้อยู่ อุ้ย แจกันเอาแจกันแตกอย่างนี้สวยดีครับ
สวยน้อง
โอเค มาดูอีกเซฟหนึ่งครับ มาแบบเบิ้ลหรือเปล่า ที่ครับไนท์อะไรอย่างนี้ จะได้พอดีเซฟ โอ้โห ของม่วงทุกคน ดูดูของแดงเรามันกดแสดง เอ้า อ๋อ วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรา เอ้า กดไม่โดนล่ะ กดโชว์ของแดงแป๊บทุกคน นี่ เอาจัด กระตุกไปหนึ่งที
เฮ้ย
โอ้โห โชว์ของแดงโกโก้ฮะ โชว์ใจกันเป็นหนึ่งสเต็ป เดี๋ยวเราฟาร์มต่อแล้วกันทุกคนเผื่อจะมีซีดีหลุดมา
เก็บของม่วงไปขายใช่ไหม ขายไป
หรือเปล่า โอ้โห
เฮ้ยเกลือชิบหาย
เกลือครับ เฮ้ยแต่เดี๋ยวมันปรับเป็นโหมดกล้องแล้วก็โชว์ของแดงได้ป่าวะ
โอ้เซ็ตดีตาเบล เซ็ตห้าว่ะน้อง
ไม่ได้แบบโอ้โห จบเลย ว่าจะเอามาทำปกซะหน่อย อดเลยครับ โอเค ตัวนี้เซตไร เซตห้าอักทุกคน เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งก่อน ตัวนี้ อุ้ย หูฟอแต่งดีจัดทุกคน ท่อแดงท้ายดำ หูก่อห้าน่าจะมือสองทุกคน ไอตัวอักก็เป็นเซตห้าทุกคน โอเค มีใครเอาเกาะห้ามือสองไหมพี่
อีกตัวนึงอยู่ไหน
สอบอยู่นี่สอบอยู่นี่ ตามมาตามมาตามมา อยู่ตรงนี้เลยครับ เกาะห้ามือสองนี่ เดี๋ยวผมเช็คเพิ่มก่อน เอาอะไรอีกไหม เออเอา dog tag ไปกดออก แล้วก็ข้างใน
แปดหมื่นเก้า
ทำอะไรเพิ่มได้ไหม
ได้อยู่
อืม
ดีกว่าตายอ่ะ
กระเป๋าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ว่าจะเอาหูฟัง เหมือนพี่แกจะสับไปละ ไม่เป็นไร เราเอาหมวกแล้วกัน
มันมีกระเป๋าไหมตัวนี้
โอเค น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรีดีกว่าทุกคน ไม่น่าจะมีอะไรละ
กระเป๋าอะไรอ่ะ เรา
ชีดโอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันกด
เราไม่เพอร์เฟก
dog tag ออกตรงนี้ได้ทุกคน
ไม่ต้องปู ปูมันรู้เดี๋ยว
ต่อไปนี้ไม่ต้องใช้ตังค์ออกแล้วนะแล้วก็ใช้เวลาออกแค่สิบวินาทีในการแช่อยู่ในนี้
ดูก็มันมาไม่ทัน
โอ้โห
นั่งหันหลังดีกว่า
โคตรคุ้มเหมือนทุกคน ไม่ต้องใช้หกพันใช้ dog tag อุ้ย แอนิเมชันขึ้นรถ เอ๊ะเอาอย่างเรื่อง ขับรถชน แหกคุกปะเนี่ย เอาอย่างเรื่องฮะโอ้โหแปดแสน
ยังไม่ perfect สักเกมเลยดิ
เฮ้ยมีอีกเหรอ เฮ้เฮ้ทุกคนได้ของแดงมันมีอีกล็อตว่ะ เอาจัดครับ แซกันครับ โอ้โห นักล่าสมบัติ ซีซั่นเก้ามันเอาเรื่องจังวะ โอ้โห เกมนี้เกิดน้ำตกทุกคน
สวยดิ
หุ้ย ตรงน้ำตกมันก็ปรับใหม่นะเนี่ย
ไม่สวยเท่าไหร่
มีหินเยอะขึ้นนะทุกคน เข้าไฮต่อเลยครับ อุ้ย ตรงนี้ก็ปรับใหม่ อุ้ย มีโลโก้ God Cat ด้วยทุกคน เชดเอาจัดว่ะ โคตรตึงเลยว่ะ มีโลโก้ของ creator ด้วย God Cat ครับ คนดัง คนดัง โอเค เดี๋ยวเราลุ้นสองศูนย์หนึ่งแป๊บหนึ่ง
คุณมาพิวิทย์
มีอะไรหรือเปล่า
ตรงไหน ใจน้องอ่ะ
อยู่ผมนี่
มีเกลือครับ โอเค เอาไปเลย
โอเคโอเคโอเค
มีคนเหรอพี่ คนมาแล้วคน อุ้ย อ้าวบอทไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ บอทนะพี่ ไม่ใช่คน
ไม่รู้อ่ะไปแล้ว
บอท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 เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันก่อนทุกคน มาครับ คนเสื้อไปก่อนหนึ่ง step จะมีอะไรดีๆผมไหมอุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ เรือทุกคน ของใหม่ว่ะชี้ของม่วง คิง โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาจนจะถึงทางออกแล้วคนยังไม่เจอคนเลย แล้วก็เหมือนจะมีเสียงรถอะไรไม่รู้นะแถวนี้ อุ้ย มีขึ้นแก
อยู่ไหนอยู่ไหน
มีขึ้น มีขึ้น หน้าผม น่าจะขอบสุดหินอะสุดปลายหินอะ
โอเค อยู่ไกลไหมเดี๋ยวผมอ้อมไป
อุ้ย เจอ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  ตรงมาตรงมา เอ้าไม่ตายวะ
ไปไป
โอ้โห โอ้โห ถือเกิน เนื้อผมยิงไม่โดนวะ ไม่แน่ใจตรงมาเลย
โอเค
ตรงมาเลยปลายหิน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ครับทุกคน ผมใช้ปุ่ม mark ให้เป็นประโยชน์นะ ถ้าใครใช้ช่ำนี่คือโคตรโกงเลยเล่นกับเพื่อนอะโอ้โห เฮ้ย มีสัตว์มาตัวนึง โอ้โห ไม่วิ่งต่อ กระสุนหมด โอ้ แล้วผมต้องรีกระสุน จบละ
ตาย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 
สวยครับ สวยครับ โอ้โห ผมดีกระสุนยาวๆนะ จังหวะนี้ผมน่าจะได้ดูเพื่อนเล่นยาวๆ เฮ้ย
ตาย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 
สวยครับ
สวย โอ้โห
เสียดายผมไม่ได้ยิงสักตัว
เอ็มเค
โอ้โห เอ็มเค
โอ้โหน้อยกาหัว
ฮะ ได้ค่าหัวเลยเหรอ เอาดี โอ้โหอ้าว
ไม่ไม่ไม่เราเล่นเราเล่น
เราก็เชื่อด้วย อุ้ย นี่ตัว อย่ามาล้อเล่นกันแบบนี้สิ โอ้โห ยิงไม่ทันจบเลยไม่ได้สักตัวทุกคน
ตายดิไอ้เหี้ย อวกาศด้วย
โอ้
พี่ยิงไม่ตายตอนนั้นเมื่อกี้
เช็คเพิ่มไหมเช็คเพิ่มไหม อ้าว ไม่เช็คหรอ
ไอ้เหี้ยกูอิ่ม
จัดไป
จังหวะนี้กูอิ่ม
มาพี่อิ่มผมก็อิ่ม อุ้ย ศพฟรี ทุกคนศพฟรี
ไม่รู้อะ
ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
เอ็ม เค สวย อ้าว พี่อิ่มหมีผมก็อิ่ม
เออ
โอ้โห กระเป๋าใหญ่ด้วยทุกคน โอเค
จังหวะนี้กูอิ่มครับ
เดี๋ยวดึงไปเลย สวยครับ เซตหกทั้งเซตไม่ได้แค่ปืนแค่นั้นแหละ โอเคไม่เป็นไรถือว่าได้อยู่นะโอ้โหมือหนึ่งทั้งสองอันเลยทุกคน
เฮ้ย
โอเค
เอา ไปแล้วไปแล้ว
ถือว่ารวยครับอ่าไม่ทันผมไม่ทันผม บอกแล้วให้เช็คก่อน ไม่เช็คอย่างนี้ผมก็อิ่มเลยครับโอเคมีอีกศพหนึ่งทุกคนตอนนี้น่าจะพี่แกยิงไว้
เอาดีเอาดี
ถ้าเกมยิงไว้มีศพหนึ่งตรงนี้ทุกคนที่ผมเห็นตั้งแต่ไกลๆเลย
ศพผมหรือเปล่า ศพผมหรือเปล่า
นี่ไง เอ้าแล้วมันล้มมาจากตรงบ้านปะอุ้ย
จริงเหรอ
บ้านกระจกแตกทุกคน มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่จะมีคนขอเช็คก่อนละกัน
พี่ยิงไปไม่ตายไอ้ตัวนั้น
โอเคข้างหลัง
ใครปา
บัตรยิงอะไร
ใช่ได้
บัตรยิงใคร อันนี้
โอเค
ศพหรือว่ากองไม้วะ มองไม่ชัดเอาศพเธอ
มันยิงผมไม่โดนนะเฮียนี่มันโลก
ดูหน่อยมีอะไร โอเคคนไปคนไป เดี๋ยวไปดูศพนี้ก่อนละกัน ในระหว่างที่อบีดกับตาเกมกำลังเก็บศพที่ตัวเองยิง
โอ้โห บีเก้าสิบห้านัด
พวกผมก็ต้องหาศพไปเอาอ่ะทุกคน
บี
ไม่ได้ยิงเลยยิงไม่ทันใครเลย
พี่ก็ว่าทำไมห้าแสนวะ
อุตส่าห์จะได้เล่น อุ้ยเซนหก สวยจ้าอุตส่าห์จะได้เล่นก็กระสุนหมดทุกคน
เอาลืมเก็บกระเป๋า
อดเล่นเลยผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงบ้านนี้ก่อนทุกคน เผื่อมันจะมีศพนะเพราะว่ามันปะทะกันระหว่างสองจุดนี้นะทุกคน กระจกแตกด้วย เช็คก่อนก็ไม่เสียหายโอเคทางออกเราอยู่ฝั่งนี้ทุกคน ดันมาจนถึงทางออกอะแมปเงียบจัดทุกคนเพราะว่ามันบวกกันตรงนี้นะ แล้วก็ดูทรงน่าจะเป็นไนท์ด้วยทุกคนแต่น่าจะโดนดึงหรือไม่ก็ถอดละ โอเคไม่มีอุ้ย มีศพครับโอเค
หลักหลักปืนเก่งเลย
ถือว่าสวยเลยครับโดนก๊อกสิบแปดเฉยเลย ตอนนี้มันปืนอะไรเอ่ย เอ้ากระสุนทีศูนย์สามทุกคน ถือว่าได้อยู่ก็ได้ขายครับ โอเค แมกกาซีนก็น่าจะเป็นแม็กของที่ศูนย์สาม ถ้าเดาไม่ผิดหรือไม่ก็ทีเก้าห้าหนึ่งนี่ไง
ยิงลมกลมกิบ
แล้วก็แงะกระสุนครับ ชิวๆครับจบฟรี แต่ผมได้เซตหกมาหนึ่งเซตเต็มๆแล้วก็ได้ก่อหกมาไปซ่อมเป็นมือสองก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคน
ไม่เอาละจังหวะนี้ พี่ดอกตัวไหน
แต่ผมก็ยิงอยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ยิง น่าจะหายไปประมาณแม็กหนึ่งได้แม็กห้าสิบ
เจ็ดล้าน
เออเยอะ
โอเคเฮ้ยแฟลชได
อาเด่นอาเด่นอาเด่น
ของอีเวนต์เหรอ ขอไปหน่อยละกัน โอ้โหเก็บแฟลชไดมาทุกคนหนักเลย
ในอวกาศกัน
โอเคเดี๋ยวผมจะแบ่งเซตหก
พี่ยิงไม่ตายตัวนั้นตัวอวกาศ
หนึ่งเซตเน้นๆทุก
พี่ตะเปไปใจเดี๋ยวนี้
ผมยิง
คนให้แฟนผมนะ
รู้มันย่อย
ผมยิงตายเอาหัวเลย
เธอมาเอา เซตหก เพราะว่าแฟนผมเหมือนจะไม่ได้อะไรนะโอเคอุ้ยแล้วกระเป๋าสี่สิบมาจากไหนวะ เอาอะไรให้เอาเอาไปทั้งกระเป๋าเลยแล้วกันโอเค
อียาเสียดายนะ
ผมได้อันนี้อยู่นะทุกคนได้ทั้งหลิกแล้วก็กระเป๋านะทุกคนก็ถือว่าได้นะ
แน่แล้ว
หลิกกระเป๋าแล้วก็เกาะหก นี่ไงมูลค่าสามแสนเดี๋ยวเราไปออกกันเลยดีกว่าทุกคนไม่น่าจะมีอะไรละ นะเดี๋ยวเรา
ถึงอยู่
ดูแอนิเมชันจุดออกตรงนี้กันทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะ
เก้าแสน
ผมก็ยังไม่เคยเจอทุกคน เพราะว่า test ผมก็ไม่ได้ไป test กับเขานะ
ไม่ใช่หนูมารูดตายหานะ
ลงไว้แต่ก็มันยุ่งยากทุกคนใน iOS อุ้ยมาแล้ว
ยังมียาอยู่
โอ้โห เสียงฮอมาไกล เชดฮอมารับ อุ้ย เอาจัดครับทุกคน ขี่ฮอหลบหนีครับ โอ้โห เอาอย่างเรื่องฮะ ออกสามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน
เอ้าไม่ใช่ออกตรงนี้นี่หว่า
เนี่ยและเกมนี้เป็นโหมดกลางคืนอีกแล้วทุกคน
สวย ไอ้เหี้ย
เราจะเจอ night ปะเนี่ย ถ้าเจอ night ก็เสี่ยงอยู่นะทุกคนเพราะว่าเราเสียเปรียบมากเลยโหมดกลางคืนเนี่ย
สวยดิไอ้เหี้ย
ฝนตกด้วย โอเค เหมือนจะมี คลื่นหลุดทุกคนข้างบนนะ
มันน่าจะขึ้นข้างบนนะ
น่าจะห้อง safe ทุกคนไม่รู้ว่าคนหรือบอท ไม่แน่ใจแต่มีโอกาสเป็นคนสูง อุ้ยนี่ไง คนรับเบอร์ ตันไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะตอนนี้เหมือนตะบิดขึ้นไปละ
สองตัว สามตัว
โอเค เอ้าแล้วมันขึ้นได้ล่ะ โอเค เมื่อกี้เอออะไรไม่รู้ทุกคน
ไหนขึ้นทางไหนอะปะเจ็บไหม
วิ่งชนบันไดเฉยเลย
หาทางขึ้นไม่ได้นี่พี่บี
มาเลยครับตะบิดใจเย็น โอ้โห
เออพี่บี
เรียบร้อยโดนตะบิดเก็บ ไม่ทันแก โอเค ตายทุกคน มีตัวเดียวเหรอ F สองพันครับ ตัวนี้
มีอีกมีอีก
อย่าบอกนะว่ามีตัวเดียวเอง โอ้โห เรียบร้อย มีแค่ตัวเดียวครับ โอเค ไม่เป็นไร ข้างในไฮจะมีคนเข้าไหมนะ อุ้ย แกเจอศพ มีศพ มีศพตรงเกาะกลาง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงผมเลย ตรงผมเลย เป็นไรวะ เหมือนจะยังไม่เก็บด้วยนะ มันลบมาเหมือนโดนยิงจากข้างในไฮ
เก็บก่อนเก็บก่อน
เดี๋ยวผมเช็ค dog tag ให้แล้วกันโดนอะไร แต่ผมจะไม่โดนโซใช่ไหมเฮ้ย ในไฮ ในไฮมี ในไฮมี ขอเช็คตัวนี้ก่อน อะไรวะ อาร์ พี เค ครับ อุ้ย ปืนนี้ห้าเจ็ดสวย สับเซ็ตก่อนแล้วกัน
อุ้ยปืนดีว่ะ
โอเค เดี๋ยวกระเป๋า เอ้า คนไม่ได้ โอเค ให้เพื่อนไปแล้วกัน ไม่เจอครับเดี๋ยวผมไปเช็คเลยแล้วกันนะ
ตัวห้าด้วย
ขางใน
นี่ไงดอก้เทคได้มาแล้ว
จังหวะนี้น่าจะได้วิ่งฟรี ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวโดนนั่งรูดขาตรงนี้ อุ้ย มีอีกศพหนึ่งครับ ข้างล่างตรงนี้ ข้างในหานะแกระวังนะ เป็นตัว อาร์ พี เค ที่มันยิงไปได้ ไม่เจอ
ไม่ได้เอายาฟ้ามาด้วย
อย่างนี้ผมก็ โอ้เซ็ตดีจัด
เอ้าเจ็บบอสไม่มีเลยก็ไอ้ตัว
โอเค ผมว่า ผมน่าจะเอาว่ะทุกคน
แล้วฝนตกอยู่ร้อนได้ไง
จังหวะนี้แหละ มาเจาะ สโมกเลย ครับ เซตนี้ต้องเป็นของผม ไม่รู้ว่าปืนอะไร แต่ผมยิงปืนไว้ก่อน สับปืนมา เอ้า เก็บไม่ได้ อุ้ย คอลีหกทุกคน โหเก็บไม่ได้ครับโอเคดึงมาทั้งหลีกเลย ปืนก็ไม่มีครับ เดี๋ยวผมมา
หาแค่ปวดหน่อย
เช็คตรงที่ปลอดภัยแล้วกัน ตอนนี้ขออัพแก้ปวดก่อน
ในลีกมันไม่มีเลยเหรอ
ไอ้ผมว่าเข้าข้างหลังน่าจะดีกว่านะ น่าจะง่ายน่าจะเข้าถึงได้ โอเค ขอค้นหลีก
เอาเอาเอา
โอ้ก็หลีกหก
ได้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 กว้างตัวนี้
แต่ว่ามือไหนแล้วไม่รู้นะ
เอาอีกหน่อยไม่มี
มีใครเอาป่ะพี่กอหลีกหกอุ้ย
ไม่ว่าตัวนู้นตัวจะไปยิง
เอ็มเค เอ็ม เค ตัวนี้ เอ็ม เค แต่ว่ามันโดนดึงไปแล้ว
เอาดิ
ระวังนะครับโดน เอ็ม เค นะครับ
ในไอ้เหรอ
ตัวที่ยิง เอ็ม เค เป็นตัว อาร์ พี เค นะ โอเคก่อนหลีกหกผมทิ้งไว้ตรงนี้นะถ้าใครจะเอาก็มาเลย
สวยดิ
ไป let's go เข้าหลังฮาเลยทุกคน น่าจะปลอดภัยกว่าเข้าข้างหน้าเข้าข้างหน้าเราน่าจะโดนดักแล้วมันน่าจะเห็นขึ้นแล้วแหละ เฮ้ยอะไรดำๆตรงนี้วะ คนนี่ว่าโอ้โหตาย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  มีคนดักเฉยเลย เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรดำๆไม่รู้ <laughs> เป็นหนูด้วยหนูมาดัก โอเคเธอเอาไหมศพเนี่ยอยู่ข้างๆอ่ะ อ้าวตายแล้ว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บไปเลยละกัน เอส จี เธอเอา เอส จี ไหมล่ะ เดี๋ยวดึงไปให้เดี๋ยวดึงไปให้ เอาไปรอข้างในเลย ดึงดิกไป
เฮ้ยนี่ศพด้วยนี่วะ
เอ้าติดแก้ปวด
อ๋อเพื่อนยิง
จะทิ้งก็ไม่ได้ทุกคน
เดี๋ยวยิง
งั้นค้นเลยละกันโอเค ไป let's go มาเธอ เอส จี ถ้าไม่มีปืนอีกกระบอกหนึ่งก็เอาเก็บเสียงใส่ในปืนนะเก็บเสียงใส่ปืนแล้วก็ถือเอาโอเคทุกคนตอนนี้เหมือนตะบิดจะยิงตายตัวหนึ่งนะ นี่ไง
สวยอยู่
ยิงตายตอนไหนผมก็ไม่รู้นะทุกคน โอเคมีคนอีกตรงไหนหรือเปล่า เฟกช็อต
เอาเอาเอาติดใจติดใจ
เดี๋ยวป่ะพี่ หรือมันหมดแล้ววะ เราต้องดูไอ้ศพตัวเนี้ยมันเป็น อาร์ พี เค กับ เอ็ม เค หรือเปล่าถ้าเป็น อาร์ พี เค กับ เอ็ม เค ก็น่าจะหมด หมดแค่นี้ แต่กระเด็นขอเช็คเพิ่มแถวนี้เพื่อความชัวร์ ว่าเราจะไม่โดนลูดขา ใช่ไหม ปึ๊บไม่เจอ อุ้ยมีศพบอสด้วยมันอันนี้ไปแล้วนี่ โอเคผมว่าน่าจะหมดละ แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราแว้นกลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกคนชนไปเลยโอเค หลบหนีครับ อย่างกับนักโทษแหกคุก ออกแสนเก้าโอ้โห โอ้โหสุดแบบ
โอ
สวย
ครับเกม้นี้
ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเราไหลตรงไปเลยแล้วกันนะทุกคนแล้วก็มีโอกาสเจอไนท์ด้วยนะเกมนี้
มันน่าจะเกิดโกดังกลางหน้าพี่วิทย์
อุ้ยมีขึ้นอะไรแปลกๆด้วยทุกคน ข้างหน้าเรา ทางซ้ายก็มีอุ้ย
โอ้ได้ไหม อืมตัวนักเลยอะไร
พี่อันนี้ผมว่าคนเหรอทุกคน แต่ไม่แน่ใจนะ ใช่ไหมอุ้ย ตายโอ้โหแล้วแฟนผมก็ตายเหมือนกัน แลกกันเลยเมื่อกี้ จบละ อุ้ยหลังมา snap อือเจอ snap ไปดีตาย
ตรงไหนบิว ด้านในเหรอ
ตายสองตายสองตายสองโหซ้ำไม่ได้แม็กหมด โอ้โหหลังต้นไม้ไม่เป็นไรระเบิดซ้ำมาแล้วกันเอาไปกินตายร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้านี้มีหรือเปล่าอุ้ยมีขึ้นแป๊บๆอุ้ยหลังมา
ตายตัวหนึ่ง
ตายอีกสวย เอ้าครบแล้วพี่ถ้างั้นน่ะถ้าพี่ยิงตายครบสี่ตัวแล้วหมดตีหมดตีหมดตีเอ้า แล้วนี่เลเซอร์ใครอ่ะ เอ้ามีตัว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 แสดงว่าแกยิงตีอื่นน่ะดิเมื่อกี้อุ้ย
ตรงไหนอะ
มันทำอะไรวะเมื่อกี้ เอาไป
ผมกำลังเข้าไป
ไปเฉยเลย ไปไหนอุ้ยเจออุ้ย โอ้โหแม็กหมดชิปหายละ ไม่มีแม็กลองแล้ว
มันอยู่ตรงไหน
ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
ในห้องเหรอ
ไม่ตายระเบิดอัดอุ้ย โอ้โหเรียบร้อย ยิงไปสามแล้ว เดี๋ยวตัวเดียวพี่โอ้โห โอ้โหแล้วเป็นไนท์ทุกคน เสียดายจัดโอ้ยิงได้ได้ไม่ได้เก็บ จบเลย มาครับเกมนี้ขอแก้มือหน่อยละกันทุกคน
สวย
เพื่อสุดแมปอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ในในอีกไหมวะ
เรามุ่งหน้าเข้าไฮไปเลย
ไปทางหลังดีกว่าไหมพี่ว่า
มาเข้าฝั่งหน้าเลยแล้วกันทุกคน บีดก็เข้าหลังเลยก็ได้นะตรงนี้เหมือนจะเป็นบอสมั้ง ไม่น่าจะมีคน ใช่ไหม โอเค เดี๋ยว safe เป็นของเราอุ้ย โดนเปิดไปแล้วนี่ นึกว่าบอสข้างบนนี้ไม่ใช่นี่ว่ามันมีขึ้นหลุดด้วย เหมือนจะมีนะแกฝั่งข้างหลังมั้ง อุ้ย ฝั่งนู้นก็ลั่นนะ เฮ้ยเจอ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  อยู่ในห้องกระเป๋าแดงในห้องกระเป๋าแดง โอ้โหยิงบอทตายต่อหน้าต่อตา มันจะออกตรงไหน
โอเคครับ
เลือกเลย เลือกมาเลยหนุ่มอุ้ย โผล่ไหม โผล่หรือเปล่า อุ้ยโอ้โหแล้วโผล่ตอนผมหลบพอดี
ออกไปนู่นแล้ว
เอ้า ไปยังเนี่ย ไปไหนอะพี่ จะไป เข้าข้างหน้านี้ดีป่ะวะ
ยังไม่เปิดนะเนาะเปิดได้นะเดี๋ยวพี่ดูให้
เอ้ยไปฝั่งเพื่อนนี่แหละปลอดภัยดี โอเคเอ้า safe ยังไม่เปิดเหรอ อะไรอะไรอะไร ได้เวลาลุ้น safe แล้ว
ไม่มันออกไปทางนู้นแล้วเนาะ
ไปแล้วใช่ป่ะพี่ โอ้ จบเลย
ทางไหน
โอเคอุ้ย เสียงข้างหลังก็มีอ่ะเมื่อกี้ได้ยินแวบๆใช่ป่ะวะ เนี่ยเหยียบน้ำเหยียบน้ำแกแกใต้ดินใต้ดินใต้ดินเหยียบน้ำอยู่
สองหนึ่งเปิดออกมาเข้าก่อนนะ
ใต้ดินตัวหนึ่งครับ ระวังกันด้วยเด้ออุ้ยข้างล่างเป็น
ตายตายตาย
ตายไหม
ไงแก
ตาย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 
ตายแล้ว
อ้าวตายเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมไปเช็คใต้ดินนะงั้นอ่ะเดี๋ยวตัวเดียวมั้ง มาครับ เมื่อกี้เหยียบน้ำอยู่นะผมได้ยินเสียงนี่น้ำตรงนี้ มันปรับใหม่หมดเลยนี่ว่าอุ้ย
ตัวนี้อะ
เอ้าเจอข้างหน้า
น้องอยู่ไหน
ไม่โดนผมยิงไม่โดนเลยอุ้ย มันวิ่งใส่เลยตาย สวยครับสวยครับตายแล้วตายแล้ว
สวย
ตรงใต้ดิน
เอ้ามันจมน้ำตายเหรอ
โอเค จมน้ำตายเฉยเลย เป็นไรอะ โอเคเก็บของเสร็จละก่อนหน้านี้ผมได้ยินเสียงแถวๆฝั่งเกิดเรานะคนเดี๋ยวเราจะย้อนไปเช็คดูนะ ว่าจะมีคนหรือเปล่า โอเค เช็คดูสักพักไม่เจอเลยเจอแต่ airdrop ทุกคน เรามาลุ้น airdrop เล่นแล้วกันเผื่อได้ อาร์ พี จี ไปยิงเล่นนะ อุ้ย เอ้าอะไรนี่ อ๋อโดนโดนกับอะไรวะน่ะโหเข็มฟ้าทุกคนได้อยู่ เข็มฟ้าถาวรครับ สวยจัด อือ ฉีดไปเข้าไป เราจะได้แข็งแกร่งนี่โอเคเมื่อกี้เราได้เป็น โดนกับอะไรไม่รู้นะทุกคนมาผมจะลองใช้ดูนะเหมือนเป็นเครื่องสแกนปะนี่ไง อ๋อหันหน้าไปหาบอทเมื่อกี้มันก็ขึ้นเป็นสี สีแดงสีส้มทุกคนเมื่อกี้ โอเคตอนนี้บอทตามมันก็ไม่ขึ้น และเหมือนผมจะเจอศพคนฮะ ตอนนี้โดนอะไรอ่ะ
โอ้บอดอย่างนี้อยู่เลย
เอ้าไม่มี dog tag เดี๋ยวไปเช็คตรงแถวโกดังแล้วกันน่าจะไปไม่ไกล มาครับ ไหนๆก็ไหนๆละขอเปิดโดนสังหาร
ออกมา
เดี๋ยวมันยิงได้ป่าวะ ออกไม่ได้อุ้ยบินอุ้ย โคตรโกงทุกคน อุ้ย เอาจัดทุกคนโอ้โหแล้วมีแบตเตอรี่ด้วยลดลงเรื่อยๆอุ้ยเจอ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 
วิ่งด้านหลังโน่อะ
เมื่อกี้ผมเจอ ตรงโกดังมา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 เขียวมาเขียว
ตรงไหนเนาะ
เมื่อกี้ผมเห็นศพบอทอยู่อะเหมือนมันจะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็บอทไปหามันมั้งมันยิงบอทหงายไปอยู่
มันมีบอทอยู่ด้วยนะเมื่อกี้
เดี๋ยวขอเช็คอีกทีสัญญาณหลุดเมื่อกี้ อุ้ยเจอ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 เป็นตัวเลยเจอเป็นตัวเลยนั่งอยู่ในนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
เอ้า <laughs> แล้วผมเห็นมันยิงจะบีดตายต่อหน้าต่อตาเลยผมขับโดนอยู่โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย กำลังไปกำลังไป ต่อหน้าต่อตาเลยครับเมื่อกี้โอ้โหเฮ้ย หลบทันไหม โอเคสวย เดี๋ยวเล่นต่อให้ ไหนวะ เฮ้ย ไปไปแล้วเมื่อกี้ อ้าว เรียบร้อย เสร็จตาเจม โอเค มันยังล้มอยู่อ่ะแสดงว่ามันมีเพื่อนนะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนมันอยู่ไหนนะ โอเคทุกคนไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ
ชีวิต
กับผม
โอเค เดี๋ยวผมขับโดรนเช็คเพิ่มดีกว่า
ผมไม่ได้ยินเสียงปืนนะ
ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนหรือเปล่า
มันจะได้ยินไหมวะ
อยู่แถวนี้ไหม
น้องอบ
มา
เอ่ย
จะเอ็ดนู้นได้แล้วไหม
ของผม มาดิ
ไม่เจอทุกคนอยู่โกดังวะ
บักแนว มันบินโดนมันบินโดน
ผมขับพี่ผมขับไม่ไม่ใช่ของศัตรู
ไม่ เดี๋ยวบิน
เอามันเลย
ผมขับเองครับเช็คจากนี้ก่อน
โอเคโอเค
อยู่ตรงนี้ได้เปล่าวะ
อย่างตัวอยู่ไหมวะ
ไม่มีว่ะ แล้วก็เช็คสุดซอยหน่อย
ตัวเดียวนี่
ไหนดิ
สุดซอยก็ไม่มีฮะ
เดี๋ยวนี้ผมยิงตายแล้วนี่
โอเค ผมว่าไม่น่าจะมีละ
เล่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 ในรถนี่เล่ในรถนี่มีมีที่จุกไว้
เพื่อนเขาก็อาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปออกดีกว่าทุกคน เก็บของแล้วก็ไปออกกันเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับซีซั่นเก้าเนี่ยผมว่ามันน่าเล่นกว่าซีซั่นแปดขึ้นเยอะเลยทุกคนฟาร์มง่ายแล้วก็ออกได้ไวทุกคนใช้แค่
ไม่ติด
dog tag แล้วก็ออกภายในสิบวิอย่างนี้นะผมว่าวิ่งยิงก็น่าจะมันเลยถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ